ก่อนนะคะก็พี่ๆนะคะมาจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศใครเคยได้ยินบ้าง ที่ไหน ใครเคยได้ยินบ้างที่มันใครยกมือ อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะรู้จักไหมสำนักวิทยาบริการ อ๋ออยู่ตรงไหน เคยมีคนไปด้วยใครที่เคยไปเที่ยวห้องสมุดนะคะเราจะอยู่ชั้น 4 นะคะที่อาคารหอสมุดนะคะชื่อสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะชื่อเราก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นด้านเทคโนโลยีนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆนะคะที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักก็ดีหรือว่าเคยไปมาแล้วนะคะก็มีปัญหาด้านโปรแกรมใช่ไหมคะพี่ด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะอย่างเช่นหนึ่ง login เข้า Wi-Fi มหาลัยไม่ได้นะคะหรือว่าเข้า e-learning ไม่ได้นะคะรวมถึงโปรแกรม Tell Me More นะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ละนะคะมันค่อนข้างจะมีความสำคัญเพราะว่าต่อไปน้องๆต้องไปสมัครงานนะคะอย่าคิดว่าเรียนเล่นๆนะคะแล้วต่อไปไปหางานทำเอาข้างหน้านี้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแม้แต่พม่านะคะตอนนี้ลาวนะคะอินโดนะคะเขาเข้าสู่อาเซียนกันหมดนะคะตลอดจนพวกพี่ๆเหมือนกันนะคะเมื่อก่อนนี้ทำงานเป็นวันรับเงินเดือนไปไม่ได้แล้วนะคะต่อไปภาษาอังกฤษจะเริ่มเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับการทำงานของเราด้วยนะคะอย่างบางที่เนี่ยเอกชนนะเป็นพม่านะคะเป็นหัวหน้าคนไทยก็มีมาแล้วนะคะอย่างเช่นโรงงานญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นเขาก็ได้เงินเยอะกว่าเรานะเพราะว่าเขาเนี่ยจากคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะเขาเริ่มไปฝึกฝนนะคะอย่างน้องๆจบไปนะคะ บอบอแบะนะคะเริ่มไม่ได้ละพวกพี่ๆนะคะทำงานไป3 เดือน 6 เดือนต่อไปนะในอนาคตนะคะจะต้องมีการมาสอบภาษาอังกฤษนะคะน้องๆบางคนเนี่ยไปสัมภาษณ์บางทีเขาแนะนำตัวภาษาอังกฤษสิ พูดได้แต่พูดผิดหลักไวยากรณ์นะถือว่าเป็นการหักคะแนนไปในตัวซึ่งเราจะไม่รู้ตัวเลยนะคะอย่าคิดว่าวันนี้เราเรียนไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ใช้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่ารู้แต่รู้ไม่จริงก็ได้นะคะไม่ได้แล้วนะคะต่อไปเราจะมีคู่แข่งแล้วนะคะเพราะเราจะเข้าสู่อาเซียนแล้วนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ฝากไว้สำหรับน้องๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าระบบด้านเทคโนโลยีนะคะว่าจะเป็น login ไม่ได้ e-learning เข้าไม่ได้ Tell Me More เข้าไม่ได้นะคะหรือว่าไม่มีรหัสที่จะเข้าไป ล็อกอินเข้า Wi-Fi มหาลัยนะคะก็ขึ้นไปชั้น 4 ได้นะคะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาลัยเรานะคะ rmutl.ac.th นะคะแล้วไปหาคำว่าสำนักวิทยาบริการนะคะคลิกเข้าไปแล้วจะเจอเว็บไซต์ของวิทยาของเรานะคะก็มันจะมีเบอร์ภายในอยู่นะคะมีข้อสงสัยนะเฮ้ยพี่ ลงโปรแกรมอันนี้เรามีปัญหานะหิ้วโน้ตบุ๊กขึ้นไปชั้น 4 ได้เลยนะคะมีน้องๆที่หิ้วไปให้เราช่วยเหลือแล้วนะคะพี่ๆไม่ดุนะคะทุกคนสิงสถิตที่ชั้น 4 นะคะถึงเวลาทำงานแค่ 4:30 นเท่านั้นนะคะถ้าเกินเวลานี้ถือว่าเจอกันอีก วันละกันนะคะเดี๋ยวนี้เรามาร่วมเล่นเกมกันก่อนเนาะเกมของเราง่ายๆเลยนะเดี๋ยว พี่จะแจกขนมนะคะแถวละ1ถุงนะคะไม่ได้ให้แกะกินนะเดี๋ยวพี่แกะนะแล้วจะเปิดเพลงนะคะตลอดการเปิดเพลงเนี่ยให้ส่งไปด้านหลังตีกลับด้านหน้า ย้อนขึ้นไปย้อนขึ้นมาเพลงอยู่ที่ใครปุ๊บลุกขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ลุกขึ้นจะต้องมี4คนนะคะแถวละ1คนนะคะ ลุกขึ้นปุ๊บภายใน3วินาทีนะคะต้องพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ2คำนะคะ อะไรก็ได้ที่ต้องมีความหมายนะคะจะมาบอกว่าโตชิบ้านี่ไม่ได้นะที่เป่าฟาวนะคะบอกว่าโทนี่เป็นชื่อคนนี้ก็ไม่ได้นะคะต้องบอกที่มีความหมายเช่น beautiful นะ handsome นะคะ pretty นะอะไรก็ได้นะคะภายใน3วินาทีพูด2คำนะคะถ้าพี่นับ1 2 3แพ้เชิญด้านหน้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมคำศัพท์ไว้ดีๆนะคะ ยังไม่ไปนะคะยังไม่ไปเริ่มค่ะอ้าวเร็วขนมอยู่ที่ใครนะ ไม่ใช่ตีกลับมาขนมเละหมดนะคะแต่ออกมาถุงถือว่าฟาวนะคะ ดูแล้วเป็นขนมที่ไม่ใครๆก็อยากได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆเริ่มรังเกียจกันเองนะคะตอนนี้นะคะไม่เอาหยุดค่ะ คราวนี้ โยนทิ้งเลยนะคราวนี้ ขนมที่ใครลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยใครลุกช้าเดี๋ยวให้เต้นนะมา เดี๋ยวพี่นะ ชี้ตัวที่ใครพูดมา2คำนะคะพร้อมยัง1 2 3ฮะ กี่คำเนี่ย Cat dog Bible อีกรอบหนึ่ง 1กับ 2 1 2 3มาข้างหน้าเลยมา สองคนนะคะสองคนนะคะ1 2 3โอเคเดี๋ยวนั่งลงเดี๋ยวเราให้อีกรอบนึงนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วว่าตอบไม่ทันนะคะ คราวนี้แหละใครจะได้มายืนข้างหน้าคนต่อไปนะคะ ขนมเริ่มเละนะคะเริ่มเละ เอาละคะขนมเริ่มปลิวนะคะปลิวแล้วนะคะโยนอย่างเดียวไม่มีส่งเลยนะคะตอนนี้ เอาหยุดค่ะ ความรักใคร่เกิดขึ้นทันทีนะแต่เราโยนไหนชี้ตัวก็ชี้ไปให้ไปหมดเลยนะคะไม่ใช่ของฉันลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย คราวนี้นะคะพูดนะคะ3คำนะคะ3คำนะคะภาษาอังกฤษนะคะคำศัพท์อะไรก็ได้นะคะที่เป็น คำศัพท์ที่มีความหมายนะคะจะเป็นชื่อรถชื่อคนสัตว์สิ่งของอารมณ์ต่างๆนะคะ1 2 3 1
Cat dog bird.
หนึ่ง สอง สามด้านหน้าเลย ตบมือให้เพื่อนก่อนสองคนนั้นผ่านจ้ะ ด้านนี้เลยด้านนี้เลยลูกด้านนี้เลยเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันก่อนนะคะไม่ต้องซีเรียสด้านนี้เลยครับถามก่อนชื่ออะไรคะ ปี ชื่อปิงปีอะไรคะ ปี2เรียนสาขาอะไร เตรียมวิศวะ ด้านนู้นละค่ะ
ชื่ออะไรครับ เรียน ปี หนึ่งปี
ถามก่อนภาษาอังกฤษเก่งแค่ไหน ไม่เก่งเก่งไหมดูหน้าแล้วน่าจะเก่ง
เก่งสุดๆเลยนี่สุดๆเลย
เก่งสุดๆเลยโอ้โห เราต้องให้เกมยากๆเอางี้นะคะเดี๋ยวจะมีกติกาสำหรับเกมต่อไปนะคะ เกมต่อไปนี้นะคะหันหน้าเข้าหากันเลยสองคนนี้นะคะหันหน้าเข้าหากันนะคะ เกมจะมีอยู่ว่านะคะเดี๋ยวพี่จะให้ออกมาแข่งทีละ2แถวนะคะหัวท้ายชนกันนะคะตรงกลางชนกันนะคะเป็นคู่ท้าชิงนะคะทีนี้เนี่ย เดี๋ยวน้องออกมาต่อแถวนะคะออกแต่ต่อแถวเพื่อนนะคะ2แถวนะคะถือว่าเป็นคู่ท้าประลองกันนะคะพี่นะ1 2 3ปุ๊บเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบสิเป่ายิงฉุบปุ๊บอีกให้มีคนใดคนหนึ่งชนะ คนชนะนี่นะคะจะได้เปรียบนะคะมีสิทธิ์ในการพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนแต่ต้องมีความหมายเหมือนกันนะคะอย่างเช่น smart นะ smart ปุ๊บน้องพูดคำใดก็ได้แต่ต้องท้ายด้วยสระอา นึกออกไหม อันนี้บอก smart อันนี้อาจจะบอก art อันนี้ถือว่าผ่านนะคะอันนี้บอก angry lovely lonely toffee ตุ๊กตี้นี่ไม่ได้นะไม่ได้นะถือว่าฟาวนะมีนะคะกรณีก่อนหน้านี้นะคะมาแตะอีนะคะมาได้นะเจ้าอันนี้ถือว่าฟาวไปนะคะอย่างเช่นบางคนบอก dog อันนี้อาจจะพูดว่า talk fox อะไรอย่างนี้ได้นะคะไม่จำเป็นต้องสระอีสระออกตลอดเวลานะคะทีนี้จะมีข้อยกเว้นนะคะห้ามพูดคำว่า Sunday Monday Tuesday Wednesday ไม่ได้นะคะที่เป็นวันนี้ไม่ได้นะคะมีนะคะพอนี่วันปุ๊บบางคนตอบไม่ทันตอบ two นี้ไม่ได้นะคะมันตกเกินอะเนาะอ่ะอันนี้พร้อมนะเดี๋ยวเมื่อกี้น้องอยู่กลุ่มไหนนะ ชี้กลุ่มมาเลยนะชี้กลุ่มมาเลยมาต่อแถวเพื่อนกันนาวนะคะเดี๋ยวแค่หน้าหน่อยลูกเสียงดังฟังชัดนะ1 2 3
อังกฤษ
Angry Lovely อย่างนี้ถือว่าผ่านนะคนที่ผ่านให้ไปต่อท้ายแถวถือว่าเป็น1แต้มนะคะแต่ถ้าใครตอบไม่ได้เดี๋ยวตะกี้เทศมาได้เจ้าเอ๊ะ แต่ถ้าใครตอบไม่ได้นะคะให้กลับไปนั่งแถวตัวเองนะคะถือว่าคะแนนหายไปละ1คะแนนนะคะได้จ่ายยากกันแน่นอนคราวนี้นะคะใครแพ้นะคะพร้อมยังคราวนี้เอาจริงนะ1 2 3
Lovely.
เลิฟลี่
คำเดิมเลย
นี่กับเอ็กกี้มาเอาไง อันนี้กับนี่กับได้กับเลิฟลี่นี่กับเอ็กกี้เนี่ย
บาตานเนาะเอามาแบบพร้อมสุดแบบหนึ่งสองสาม
ตา แมงโก้
Mango สระโอหนึ่งสองสามไป ไป อ่ะหนึ่งอันนี้ชนะแล้วไปเลยไปได้หนึ่งแต้มแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม
Stupid.
เออ service
Stupid.
Stupid Cupid โอเคผ่านค่ะไปหนึ่งสองสาม
Architecture
เซเตอร์
Architecture สระเออ สอง Doctor โอเคไปผ่านค่ะหนึ่งสองสาม
Develop.
เดเวล็อป
Develop คือออกหนึ่งสองสามไป อ่ะหนึ่งสองสาม Teacher สระเออ Ruler ผ่านค่ะไปอ่ะหนึ่งสองสาม Building สระอิงหนึ่ง
Drinking
Drinking ผ่านค่ะไป อ่ะหนึ่งสองสาม Crocodile สระไอ หนึ่งสองสามไป อีกสองคำสุดท้ายค่ะหนึ่งสองสาม
Snake
Snake สระเอ็กหนึ่ง Neck แปลว่าคอโอเคไปคำสุดท้ายนะคะตัดสินนะคะใครได้เต้นนะคะนี่หนึ่งสองสาม
Forward.
Forward สระเอิดหนึ่งสองสามไป ไม่ผ่านนะคะอันนี้มีคนนับสิ3 6 7ด้านนู้นนะคะมีคน
3 6 7 8
7 8มี8นี่ชนะค่ะตบมือเพื่อนหน่อยไม่เป็นไรฝ่ายแพ้ที่ยังไม่ได้เต้นก็กลับไปก่อนนะคะ เข้ากันยังไงเข้าทำไม ไม่ได้เต้นหรอกไม่ต้องกลัวนะมาหันหน้าเข้าหาเพื่อนเลยไปไหนอยู่นี่ลูกมา วันนี้นะคะ การจัดโครงการในวันนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับ Tell Me More นะคะเราจะ เขาเรียกว่าอะไรอะแสดงความแข็งแรงนะคะของปอดนะคะเป็นเฟรชชี่แล้วนะคะพูดแค่คำว่าเจ็บคอไม่เป็นไรค่ะกับแอมได้ลูกอะพูดคำว่า Tell me more ให้ยาวที่สุดนะใครพูดไม่ยาวที่สุดหงายท้องไปก่อนนะพี่ให้เต้นละคราวนี้นะ แล้วให้เต้นทั้งแถวด้วยบอกไว้ก่อนนะคะ พร้อมยัง นะ หนึ่งสองสาม
Tell me more.
ตบมือให้คนที่ชนะหน่อย ขอไปด้านในเลยค่ะพี่รอเล่นเฉยๆนะคะเดี๋ยวรับของรางวัลจากเราไปได้เลยนะคะหนังกิ๊กออกเรียบร้อยค่ะ นะคะสุดท้ายนะคะพวกพี่ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่มาร่วมสนุกกับฐานเกมนะคะแล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์นะคะด้านe-learning ก็ดีนะคะ Tell Me More ก็ดีนะคะก็ชั้น 4 ของอาคารหอสมุดนะคะหรือหาเบอร์โทรติดต่อที่หน้าเว็บไซต์ของมหาลัยได้นะคะสุดท้ายขอบคุณทั้งอาจารย์ที่มาควบคุมน้องๆนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ